สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดงานประกาศผลและมอบรางวัลการประกวด คลิปรณรงค์โครงการ ที เอ็ม เอฟ Stop Hate Speech Clip Contest หัวข้อ หยุดเหยียดเกลียดศาสนาพูดร้ายทำลายกัน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานของทั้ง สิบห้า ทีม ที่ผ่านเข้ารอบฝ่าด่านการคัดเลือกมาจากผลงานที่ส่งมาทั่วประเทศ พร้อมชมคลิปรางวัลชนะเลิศจากผลงานผู้ชนะ โดยได้มีการเปิดรับผลงานจากนักเรียนนักศึกษา เครือข่ายศาสนาและประชาชนทั่วไป มีผู้สนใจส่งคลิปเข้าประกวดรวมกว่า ยี่สิบ ผลงานทั่วประเทศ ซึ่งในปีนี้ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งรับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาทได้แก่ทีม Moving Image ค่ะ
ครับทั้งทีมที่ชนะเลิศและก็ทีมที่ได้รางวัลเนาะ รวมถึงที่ได้รางวัลชมเชยด้วย สิบห้า รางวัลเนี่ยก็ถือว่า เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ นะครับคนที่เข้ามาร่วมโครงการ นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้จำกัดอายุนะครับก็มีหลากหลายกลุ่มนะครับทั้งน้องๆเยาวชนแล้วก็คนที่เป็นวัยทำงาน นะครับก็แสดงแสดงให้เห็นว่า เขามีความเข้าใจนะครับในเจตนารมณ์ของโครงการที่ต้องการ ให้สังคมเกิดความตระหนักรู้ในเรื่องของ hate speech โดยเฉพาะเรื่องที่มันเซนซิทีฟมากนะครับหยิบมา สร้างความเกลียดชังโดยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องทางศาสนา นะครับเรื่องทางศาสนากับเรื่องทางการเมืองเรื่องเชื้อชาติเรื่องผิวสีเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน นะครับแต่ว่าโครงการนี้ก็ยังได้ขยายความเข้าใจไปถึงเรื่องของ การกลั่นแกล้งกันในโลกออนไลน์ด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการบูลลี่หรือ cyberbullying เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นความ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่เรา ได้ ประสบความสำเร็จในโครงการแล้วก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับทุกท่านทุกทีมที่ได้เข้ารอบและได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยครับ จริงๆกิจกรรมการสร้างการมีส่วนร่วมในการสร้างสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยของกองทุนเนี่ยมีเกือบทุกเดือนเลยต้องเรียกว่ามีตลอดทั้งปีภาพรวมของกิจกรรมเราเนี่ยอย่างเช่นว่าเราก็ด้านหนึ่งเนี่ยสื่อที่ไม่ดีไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ทั้งหลายเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังต้องสร้างความตระหนักรู้และเราก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างให้สังคมมีภูมิคุ้มกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในการที่จะประกวดว่าเราจะรับมือกับสื่อที่ไม่ดีนะสื่อที่ไม่ปลอดภัย สื่อที่มันเป็น hate speech นะครับเป็นบูลลี่เนี่ยได้อย่างไร ซึ่งจะมีกิจกรรมทั้งในเรื่องของโครงการรณรงค์นะครับโครงการผลิตสื่อนะครับอันนี้ก็มีทั้งปี ในด้านอีกด้านหนึ่งคือเป็นด้านบวกนะครับเราเชื่อว่าสื่อดีเนี่ยทุกคนสามารถช่วยกันสร้างได้ แล้วก็สื่อดีเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับในปัจจุบันเพราะว่าในโลกของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านลบก็คือว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะที่คุณอาจจะใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับใส่เรื่องแย่ๆลงไปมันก็จะเต็มไปด้วยเรื่องแย่ๆแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าสามารถใส่เรื่องดีๆเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เกิดสภาพแวดล้อมบรรยากาศดีๆเกิดระบบนิเวศสื่อที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่ทุกคนเป็นสื่อได้เนี่ยเราก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันสร้างสื่อดีๆซึ่งกิจกรรมที่กองทุนจัดเนี่ยมีประกวดตั้งแต่เยาวชนสร้างสรรค์สรรสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะครับ ต่อเนื่องนะครับหรือว่าการ สื่อ การสร้าง สื่อที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยและก็สื่อที่สร้างสรรค์สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าติดตามนะครับเราจะเห็นว่ามันมีโครงการทั้งที่เป็นโครงการที่กองทุนดำเนินการเองรวมถึงกองทุนที่เรา ตั้งเป็นประเด็นแล้วให้มีผู้มาขอทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่สนใจลองเข้ามาดูผลงานของเรานะครับเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์เราเนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีเดียฟันด์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับง่ายๆเลยนะใน Facebook Fanpage เนี่ยก็พิมพ์เข้ามาที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับหรือจะมา inbox มาที่ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้นะครับเราเปิดรับการสื่อสารนะครับตลอดเวลาแล้วก็เป็นการสื่อสารสองทางด้วยนะครับกองทุนย้ำว่าเรายินดีที่จะเปิดรับการมีส่วนร่วมในการที่จะให้ทุกคนในสังคมเนี่ยร่วมกันรับมือกับสื่อร้ายนะครับร่วมขยายสื่อดีแล้วก็สร้างภาคีการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายครับ
ก็สวัสดีค่ะเอ่อพวกเราทีมเขียวแกงเขียวหวานไก่นะคะก็เอ่อมีสมาชิกสองคนนะคะก็อีกคนไม่ได้มานะคะเนื่องจากไม่สบายแล้วก็ได้เอ่อมีส่งเพื่อนตัวแทนมาค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมค่ะเพราะว่าเอ่อ เป็นสิ่งที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาแล้วก็คนภายนอกได้เข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะก็ถือว่าเอ่อ เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะที่ได้เข้ามาร่วมรายการนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาที่นี่นะคะในวันนี้แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่เอ่อได้เข้ามาร่วมกับพี่ๆในในองค์กรนี้ค่ะก็เอ่อ นักศึกษาหรือคนภายนอกนะคะที่อยากเข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจนะคะ ทางเพจเอ่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยได้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อดิฉันก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะที่ให้ ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนให้โอกาสพวกเราค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสค่ะ และจะรู้ว่าคนที่นั่นน่ารัก และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ